สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกระทงใบตองแบบง่ายนะคะ โดยใช้วัสดุตามธรรมชาติค่ะ ใบตองที่เราใช้ในวันนี้ก็จะมีใบตองสีเขียวแล้วก็ใบตองสีเหลืองค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุของเรามีดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ใบตองเราใช้ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่5เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ใบตองสีเขียวก็มีความกว้างอยู่ที่5เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่19เซนติเมตรค่ะ ต้นกล้วยตัดเป็นแว่น1ชิ้นนะคะ รัศมีความกว้างอยู่ที่7นิ้ว กรรไกรแม็กเย็บและดอกมามสีขาวค่ะ สำหรับใบตองสีเหลืองนะคะ มีเพื่อนๆถามเข้ามาหลายท่านว่าต้องทำยังไงจะให้ใบตองเป็นสีเหลืองนะคะ ใบตองสีเหลืองมันจะมี2แบบนะคะ แบบแรกก็คือเราไปตัดจากต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยที่ใบตองที่แก่แล้วก็จะมีสีเหลืองนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่มีใบตองสีเหลืองหรือไม่มีต้นกล้วยนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนำใบตองสีเขียวนะคะ ที่เป็นแบบนี้นำไปพับทบกันประมาณ 4-5 ชั้นนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในบ้านนะคะ เก็บไว้ในที่ร่มประมาณ 4-5 วัน ใบตองของเราก็จะออกเป็นสีเหลืองสวยๆแบบนี้ค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะพับใบตองนะคะ โดยวันนี้เราก็จะเลือกใบตองสีเขียวนะคะ แล้วก็ใบตองสีเหลือง สำหรับใบตองสีเหลืองนะคะ เราก็จะนำมาตัดให้เท่ากันกับใบตองสีเขียวนะคะ เลือก ด้านที่สวยๆนะคะ นี่ตัดให้เท่ากัน นี่นะคะ ตัดให้เท่าๆกันนะคะ เพราะว่าถ้าตัดเท่ากันแล้ว เราจะได้ทำง่ายขึ้นนะคะ ส่วนมากเราจะตัดฝั่งที่แข็งออกก่อนนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะพับให้ดูนะคะ วิธีการพับไม่ยากเลยนะคะ ใบตองจะมีฝั่งด้านนวลและมีฝั่งสีเขียว ให้เราหันด้านนวลเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วให้เราวางลงนะคะ แล้วพับลงมาจากฝั่งซ้ายมือก่อนก็ได้นะคะ นี่พับลงให้ตรงนี้ตรงกันพอดีนะคะ พับลง ประมาณเฉียงๆประมาณ 45 องศาประมาณนี้ และพับครั้งที่2จะได้มุมฉากพอดีนะคะ แล้วให้เราพลิกกลับด้านนะคะ แล้วให้เราพับจากฝั่งซ้ายมือนี้นะคะ นี่พับครั้งที่1 เฉียงๆประมาณ 45 องศา พับครั้งที่2นะคะ ก็จะได้เป็นมุมแหลมๆแบบนี้พอดีนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วตัดออกนะคะ ตัดมุม ตัดมุม เราก็จะได้สวยๆประมาณนี้นะคะ นี่มาดูอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ พับครั้งที่2นะ จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราหยิบใบตองขึ้นมานะคะ นี่ ใส่กันแบบนี้นะคะ ให้ตรงนี้ตรงกัน แล้วพับลงมา ปึ๊บ ฝั่งที่2พับลงมาปึ๊บ แบบนี้นะคะ แล้ว พลิกกลับด้านแล้วก็พับลงมา ประมาณนี้พับมาก็จะได้ประมาณนี้เรารีดให้เรียบนะคะแล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้นะคะ นี่เราหยิบมาทาบกัน ตัดให้ตรงกันก็จะได้ กลีบกระทงที่เท่ากันแล้วก็เวลาที่เรานำไปทำกระทงก็จะได้สวยๆนะคะ นี่ได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะประกอบตัวกระทงนะคะต่อมาให้เรานำกลีบกระทงที่เราทำเสร็จแล้วมาวางค่ะโดยพี่แรมจะให้ตรงนี้ชิดขอบเลยนะคะแล้วก็ให้เรานำไม้มาปักไว้นะคะ เราจะปักทั้งสองฝั่งของกลีบกระทงเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้วางเรียงต่อกันเลยนะคะ นี่นะคะ วางเรียงต่อกันเลย นะคะก็จะพาทำแบบง่ายๆนะคะโดยการวางนะคะเราจะวางให้สีเหลืองอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ นี่นะคะ บางท่านอาจจะวางสลับกันก็ไม่เป็นไรนะ นี่นะคะให้ฝั่งสีเหลืองอยู่ฝั่งเดียวกันค่ะ หรือเพื่อนๆจะให้ฝั่งสีเขียวอยู่ฝั่งเดียวกันก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจัดตามความสวยงามของเพื่อนๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใบตองสีเขียวและใบตองสีเหลือง เราก็ไปเก็บมาเมื่อเช้านี้นะคะ พอดีมีต้นกล้วยอยู่หลังบ้านนะคะพี่แรมก็ไปเก็บมาเมื่อเช้านี้ ก็จะได้ใบตองที่มาจากต้นนะคะ ส่วนสีเหลืองๆนี้นะคะก็คือใบตองเขาก็จะมีความแก่แล้วนะ นี่ก็คือเขาก็จะเหลืองมาจากต้นเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่มีใบตองสีเหลืองหรือไม่มีต้นกล้วยนะคะก็แนะนำให้เพื่อนๆนำใบตองสีเขียวมาเก็บไว้ในบ้านนะคะพับทบกันไว้ ประมาณ 3-4 ชั้นนะคะเก็บไว้ในที่โล่งนะคะแล้วใบตองของเราก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะคะ นี่อันสุดท้ายก็มาวางแปะกันพอดีค่ะ นี่นะคะ นี่พอดีเลย นี่นะคะ นี่ ชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะต่อไปชั้นที่2ชั้นที่2เราก็จะนำมาวาง นี่นะคะ ให้ปลายแหลมๆอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเพิ่มสีสันให้กับกระทงของเราค่ะ นี่นะคะวางตรงกลางนี่นะคะให้ปลายแหลมๆอยู่ตรงกลางค่ะ นี่ นะคะ ชั้นที่2พี่แรมก็จะปัก ตรงฝั่งนี้ นี่ ต่อมานะคะ เราก็จะปักไปเรื่อยๆนะคะโดยให้ปลายแหลมๆเนี่ยก็คือให้ระยะห่างเขาพอดีกันนะคะ นี่วิธีการปักพี่แรมก็จะปัก เพียงแค่ ครั้งเดียวพอเรามาถึงมุมนี้นี่นะคะ นี่มันก็จะ เสียบได้พอดีคือไม่ต้องใช้หมุดเยอะ นี่นะคะ ตอนนี้คือทำไม่พอนะคะพี่แรมก็จะทำเพิ่มอีกประมาณ3อันนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะก็มาวางนี่นะคะมาวางตรงกลาง แล้วก็ปักไว้มาวางตรงกลาง แล้วก็ปักไว้นะคะ ค่ะแล้วก็นำมาวางก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เราก็ ทำเสร็จพอดี ดอกไม้แล้วก็นำมาวาง นี่นะคะ วันนี้เราก็เลือกใช้ดอกไม้แค่4ดอก นะคะ ตรงกลางเราก็ใส่ธูปเทียนนะคะ นี่ค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะวิธีการทำกระทงใบตองแบบง่ายนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำใบตองกระทงใบตองแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆก็เลือกใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะวิธีนี้เป็นวิธีที่ทำง่ายค่ะแถม ประหยัดใบตองแล้วก็ประหยัดดอกไม้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ